ยิงให้บอร์ดมันดูเฟลิกซ์ยังคมลงเป็นยิง เชลซีเตรียมใช้งานซานโตสปีหน้า เปโตรวิชอาจลาทีมซัมเมอร์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีและข่าวในวงการฟุตบอลแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะก่อนจะไปเริ่มใครที่ดูชอบใจกันเดี๋ยวไม่ได้กด subscribe กันฝากกด subscribe กันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ในทุกช่องทางของบดินทร์มีเรื่องเล่านะครับผมใครยังไม่กด follow ใครไม่กดติดตามฝากกด follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็วิว product ข้างล่างนี้นะครับผมสินค้าหนึ่งได้เพียบเลยไปตามๆกันได้เลยนะทุกคนนะอ่ะ มาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะเมื่อคืนผมทำไลฟ์นะ5ชอบ5ไม่ชอบไปนะครับผมใครไม่ดูเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะเมื่อวานโอ้โหพูดเยอะพูดยาวเหมือนกันนะแบบตัวที่ควรจะต้องปรับปรุงหรือตัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะเหมือนกันที่พูดไปเมื่อวานนะครับผมแล้วก็ มีไปแตะเรื่องการเสริมทีมนิดหน่อยนะใครไม่ดูผมแปะลิงก์ไว้ข้างบนแล้วกันนะครับผมอ่ะทีนี้ มาเข้าเรื่องอีกเรื่องนึงเลยแล้วกันนะโอ้โห ลงเป็นยิงว่ะปะโถย้ายไปแค่แบบเอาจริงๆว่าย้ายไปไม่ถึง 2-3 วัน ใช่ป่าวะประมาณเนี้ย 2-3 วันแล้วก็ลงไปเป็นตัวสำรองและลงไปแค่10นาที ยิงได้เลย นี่สำหรับชูเอาเฟลิกซ์นะครับผมเมื่อวานเนี่ยที่ลงเล่นในบอลถ้วยให้กับเอซีมิลานนะต้นสังกัดใหม่นะครับผมแล้วก็ลงด้วยกับโรม่าเมื่อวานนะครับผมแล้วก็เมื่อวานเนี่ยลงเล่นไป31นาทีนะ สัมผัสบอลเนี่ย30 ครั้งแตะบอลทุกนาทีเลยนะมึงแล้วก็ผ่านบอลสำเร็จเนี่ย18จาก22 ครั้งนะครับผมผ่านบอลถึงที่สุดท้ายได้6ครั้งผ่านบอลยาวสำเร็จ1ครั้งเคลียร์บอลได้1ครั้งช่วยเกมรับด้วยเป็นไงโดยบนพื้นสำเร็จนะ2จาก3ครั้งดวลกลางอากาศสำเร็จ2ครั้งเรียกฟาวล์ได้2ครั้งยิงตรงกรอบ1ครั้งทำได้1ประตูลูกที่ยิงก็หลุดกับดักล้ำหน้าใช่ป่ะลงไปโล่งๆแล้วก็ แบบชิปอะยกบอลอะใช้คำนี้กันยกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูไปนะ อย่างคมเลยเมื่อวานนะครับผมก็ อย่างที่บอกนั่นแหละนะก็ไปเรียกความมั่นใจแล้วก็เหมือนเดี๋ยวกลับมาก็มาช่วยทีมในซัมเมอร์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะแต่ทีนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่เนี่ยมีการบอกว่ายังไงนะมีการพูดถึงชัวเฟลิกนะเขาบอกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่ต้องพูดให้ฟังเนี่ยคือเฟลิกเนี่ยการที่ย้ายออกจากเชลซีเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยต้องหาโอกาสใหม่ได้ด้วยตัวเองนะเนื่องจากว่าอยู่เชลซีเนี่ยไม่ได้ลงเล่นตามที่เขาต้องการมากนักในฤดูกาลนี้ เฟลิกซ์และฮอร์เก้เมนเดสครับผมเอเย่นของเขาเนี่ยรู้สึกว่าการย้ายเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอต้องการย้ายเนี่ยเพราะต้องรื้อฟื้นการค้าแข้งนะหาเวลาลงเล่นมากขึ้นนะครับผมไปจนถึงเดือนมิถุนายนนะทีนี้เนี่ยเอซีมิลานเนี่ยได้ตอบรับเงื่อนไขทั้งหมดนะถึงเรื่องค่ายืมตัว5ล้านปอนด์นะแล้วก็ซาดิโอคอนไซซาวกุนซือของมิลานเนี่ยโทรหาเฟลิกซ์หลายครั้งเลยนะเพื่อมีการพูดคุยกันแล้วก็โน้มน้าวแล้วจนได้ไฟเขียวมานะแล้วก็ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าความสำคัญต่อโปรเจกต์ของสโมสรเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้การย้ายทีมเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยมีแต่นะครับผมจากเลียมโทมี่ของ Athletic UK นะมีการบอกว่าเชลซีเนี่ยยังคงมองเห็นศักยภาพชั้นยอดในตัวของเฟลิกซ์นะซึ่งได้ระบุเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะว่าเหมาะสมกับการเล่นของมาเลสกานะและเป็นอาวุธหนักเลยที่จะใช้รับมือในเกมรับลึกเวลาที่เจอฝั่งตรงข้ามที่มันแข็งๆได้ด้วยเหมือนกัน คือ ความสามารถเฟลิกซ์เราเห็นอยู่แล้วอะเอาจริงๆนะตอนที่ลงมาได้โอกาสลงมาทุกครั้งเนี่ยไม่ได้ติดปัญหาไม่ได้มีอะไรที่ผิดพลาดเลยนะแต่มันเป็นเรื่องของสไตล์การเล่นเนี่ยแหละแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการปรับให้เข้าแผนประมาณนั้นนะแต่ก็เห็นแล้วเนี่ยว่ามันย้ายไปมิลานมันก็ยิงได้เลยอะไม่ต้องพูดถึงว่าเอ้ยลีกอ่อนลีกอะไรประมาณอย่างนี้ลีกความเข้มข้นของลีกไม่เท่ากันคือ เอาจริงๆถ้าเฟลิกซ์เนี่ยมีโอกาสที่ได้ใช้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยผมว่าเฟลิกซ์ก็จะสามารถทำได้อย่าลืมนะเว้ยตอนที่ย้ายมาเจอวูฟก็ยิงได้เลยเหมือนกันเนี่ยดูดิแล้วไปมิลานลงมาก็ยิงได้เลยเหมือนกันอีกนะก็โอ้โห เราเห็นแล้วนะว่าคุณภาพคุณภาพของเฟลิกซ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าไปจนจบซีซั่นเนี่ยเฟลิกซ์จะช่วยมิลานได้มากแค่ไหนนะครับผมอาจจะช่วยเฟลิกซ์ไปด้วยกันแล้วก็กลับมาช่วยเชลซีในอนาคตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ทีนี้เนี่ยรายงานจากเลียมโทมี่เนี่ยไม่ได้พูดถึงแค่เฟลิกซ์นะครับผมเป็นการพูดถึงแผนงานของบอร์ดบริหารด้วยนะแต่แน่นอนมีเฟลิกซ์อยู่ในนั้นด้วยนะครับผมนะแล้วก็คนที่ต้องพูดถึงเนี่ยนั่นก็คือเด็กข้างไข่ <laughs> เด็กข้างไข่เอ็ดบาร์ลี่นะครับผมทั้งพอลวิซารี่แล้วก็ลอเรนซ์จวนนะสองผู้บริหารร่วมนะครับผมอ่ะ เลียมโทมี่เนี่ยบอกว่ายังไงเขาบอกว่าเวลาส่วนใหญ่นะครับผมที่พอลวินซารี่แล้วก็ลอเรนซ์จวนนะครับผมโฟกัสไปในเดือนมกราเนี่ยคือการสำรวจสถานะของปีกดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์นะไม่ว่าจะเป็นการนาโชนะครับผมบีโนคิทเทนนะรวมถึงมาติสเตลของบาเยิร์นด้วยเหมือนกัน เชลซีเนี่ยเชื่อว่าการโฟกัสไปที่การลดค่าเหนื่อยเนี่ยจะทำให้นักเตะที่ไม่มีอนาคตที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยสามารถดึงดูดผู้ซื้อจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยุโรปรวมถึงจากซาอุได้ด้วย เชลซีเนี่ยมีความมั่นใจนะว่าการที่ปล่อยให้เบนชีเวลเนี่ยออกไปมันทำให้สล็อตแบ็กซ้ายเนี่ยมันหายใช่ไหมรวมถึงปล่อยเวก้าไปด้วย ฝั่งเชลซีเนี่ยมั่นใจนะว่าการที่ขาดหายไปของแบ็กซ้ายเนี่ยจะทดแทนได้ทั้งกุสโตและก็ลิเจมที่จะมาสามารถเติมในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยในระบบของมาเลสกาได้ไปจนถึงเดือนพฤษภามึงถามใครหรือยัง และเชลซีเนี่ย ยังมองว่าซานโชเนี่ยมีศักยภาพที่เป็นซูเปอร์สตาร์ได้ด้วยนะแล้วก็ค่าตัวที่ย้ายมาเนี่ยมันค่อนข้างถูกนะครับผมและจะช่วยจำกัดข้อเสียในเรื่องนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ในช่วงต้นเดือนมกราเนี่ยเชลซีพิจารณาอย่างจริงจังที่จะปล่อยยืมคีนันดูสเบอรี่ฮอลด้วยเพื่อจะเอาให้เขาเนี่ยมีโอกาสลงเล่นได้มากขึ้นแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ปล่อยนะก็น่าจะมีแผนที่จะใช้งานมากขึ้นนั่นแหละเนาะทีนี้ ที่เกี่ยวกันเลยรายงานจากโรมาโน่เนี่ยเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยวางไว้เลยนะว่าอารอน อันเซลมิโน่เนี่ยก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าจะย้ายเนี่ยจบลงที่การอยู่ที่เชลซีต่อไปแม้ว่าการตกลงทางวาจาจะเกิดขึ้นแล้วนะครับผมกับมาร์เซย์นะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเพราะว่าสล็อตในต่างแดนเนี่ยมันไม่เหลือแล้วด้วยเหมือนกันนะมาเลสกาเนี่ยก็มีความสุขดีนะครับผมกับการที่เก็บเขาไว้ที่สโมสรเพื่อพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงและอาจจะไปยืมตัวในซัมเมอร์อีกทีนึงด้วยเหมือนกัน ชูเมกาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอีกคนนึงนะครับผมที่ต้องการไปยืมตัวเพื่อการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะซึ่งเชลซีเนี่ยได้รู้เรื่องนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วนะครับผมได้เห็นด้วยนะว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเลยนะเนื่องจากว่ามีค่ายืมตัวจ่ายค่าเหนื่อยให้มีออปชั่นซื้อขาดนะครับผมเท่ากับค่าฉีกสัญญา 40 ล้านปอนด์แล้วก็จะมี add-on ด้วยเช่นกันนะกับอักเซลดิซาซี่ ที่ผลักดันตัวเองมากๆเลยที่ย้ายไปแอสตันวิลล่านะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเชลซีก็วางไว้แล้วว่าเอ้ยไปยืมก่อนแล้วก็อาจจะขายในช่วงซัมเมอร์ด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ฝั่งของเวก้าเนี่ยแตกต่างออกไปนิดนึงนะเนื่องจากว่าตอนที่เจรจากับยูเว่เนี่ยมีความตึงเครียดมากๆเลยนะเนื่องจากว่าเชลซีเนี่ยยืนยันนะครับผมว่าไปยืมแล้วจะต้องกลับมาช่วยทีมในคลับเวิลด์คัพด้วยเหมือนกันมันเป็นจุดยืนที่ทำให้เห็นนะว่าเชลซีเนี่ย มีแผนนะในการใช้งานเวก้าเนี่ยแบบระยะยาวด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็สุดท้าย อย่างอโมกูนะครับผมที่ซื้อมาเนี่ยจะเป็นการไปยืมตัวที่ซาลซ์บูร์กนะครับผมในเดือนกรกฎาคมนะและจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเชลซีในชุดใหญ่นะครับผมในฤดูกาล 2026-2027 ด้วยเหมือนกัน ฟังมาทั้งหมดเนี่ยเห็นไหม ไม่มีแต่ดาวรุ่งไอชิบหายจะซื้อปีกก็จะซื้อดาวรุ่งแล้วก็เตรียมที่จะปล่อยนักเตะออกไปนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดแล้วก็มันเหมือนเป็นแผนแบบ ไม่รู้วางแผนไว้หรือเปล่าอ่ะหรือว่าเป็นแผนระยะสั้นก็ไม่รู้แต่เรายังไม่เห็นโครงสร้างระยะยาวอะไรของที่บอร์ดบริหารมันตั้งใจที่จะทำให้มันชัดเจนมากกว่านี้เลยด้วยซ้ำนะกองหน้าก็เงียบไปเห็นปะสุดท้ายไม่ซื้ออ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าตลาดซัมเมอร์จะเป็นไงแล้วก็เนี่ยจะไปเอากานาโชจะไปเอาบิโนคิทเทนจะไปเอามาติสเซลไม่ได้แล้วแหละไปที่สเปอร์เราเรียบร้อยนะอ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยแผนงานที่บอกมาไปจนถึงตลาดซัมเมอร์เนี่ยตอนถึงตลาดซัมเมอร์เปิดขึ้นมาจริงๆบอร์ดบริหารทั้งพอลวิซาดี้และก็เลนสวนเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ยังไงนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 2 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปเนี่ยเป็นรายงานนะครับผมจากโรมาโน่นะมีการพูดถึงอังเดซานโตสนะครับผมโรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยได้เริ่มแผนสำหรับฤดูกาลหน้าแล้วนะซึ่งซานโตสเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของมาเลสกาในซีซั่นหน้าเชลซีเนี่ยมีความสุขมากกับการพัฒนาของซานโตสที่ซาลซ์บูร์กนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมตั้งแต่เดือนมิถุนาเลยนะอ่ะก็ อย่างที่บอกนะ การที่ได้อามูกูมาก็น่าจะเอาไปแทนซานโตสเนี่ยแหละก็เดี๋ยวรอดูว่าตอนที่ซานโตสกลับมาแล้วก็มาช่วยเชลซีแล้วจะเป็นยังไงและอามูกูเนี่ยจะไปทดแทนซานโตสที่ซาลซ์บูร์กได้ดีแค่ไหนอ่ะรอดูไปด้วยกันแล้วกันนะทุกคนนะ เนี่ยอย่างที่บอกซานโตสเนี่ยเตรียมที่จะมีแผนที่จะใช้ในซีซั่นหน้าแน่นอนแต่อีกคนนึงที่เหมือนจะไม่รอว่ะนั่นก็คือยอเย่เปโตรวิชนะครับผมอันนี้เนี่ยฟังหูไว้หูกันแล้วกันเป็นรายงานจากกิฟมีสปอร์ตนะบอกว่า มีรายงานนะครับผมว่าเปโตรวิชเนี่ยเตรียมจะออกจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นะแม้ว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีและก็แข็งแกร่งมากในการไปยืมตัวที่ซัลซ์บุกนะครับผม เขาบอกว่าการมาของไมค์เพนเซอร์นะครับผมมีที่ถูกประเมินไว้สูงมากเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยปัจจุบันอยู่ที่เกงนะครับผมและคาดว่าจะมาถึงสโมสรในช่วงซัมเมอร์โดยสโมสรเนี่ยยังคงเชื่อมั่นในตัวซานเชสแล้วก็ฟิลิปยอร์เกนเซนนะและด้วยสถานการณ์ผู้รักษาประตูที่มันแน่นแบบนี้เนี่ยแหละมันเลยทำให้เปโตรวิชเนี่ยอาจจะมองว่าอาจจะขายหรือไม่ก็ย้ายออกเองเพื่อเป็นการหลีกทางให้กับเพนเดอร์ที่กำลังจะเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับผมและปัจจุบันเนี่ยทรานสเฟอร์มาร์เก็ตนะประเมินราคาของเปโตรวิชอยู่ที่ประมาณ18ล้านยูโรด้วย เอาจริงๆผมว่าเดี๋ยวต้องรอดูแหละซัมเมอร์ที่จะมาถึงเปโตรวิชจะโชว์ฟอร์มช่วยทีมในช่วง pre-season ได้ดีแค่ไหนใช่ป่ะแล้วก็อาจจะโอ้โหเผลอๆนะอาจจะขายซานเชสก็ได้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าเปโตรวิชเนี่ยจะใจสู้หรือว่าสุดท้ายเนี่ยจะแบบเอ้ยงั้นกูยอมแล้วกูไปที่อื่นดีกว่าตามข่าวจากกิฟมีสปอร์ตนะแต่อย่างที่บอกข่าวนี้ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะทุกคนนะโอเค อ่ะแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับผมขอ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นนะครับวันนี้ เฟลิกซ์อย่างคมเลยลงเป็นยิงเลยนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันจะช่วยมิลานได้ดีแค่ไหนนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกซานโตสเตรียมใช้งานซีซั่นหน้าอยู่แล้วนะแต่ต้องมารอดูกันนะว่าเปโตรวิชเนี่ยจะถูกใช้งานในซีซั่นหน้าหรือว่าจะถูกเตรียมปล่อยไปเลยเหมือนกันนะเอาคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมไลค์คอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย